J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกันกับครูนัทอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับในรายวิชาสุขศึกษาวันนี้เราก็จะต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ขึ้นกันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆจะต้องเตรียมหนังสือเรียนนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดวิชาสุขศึกษาขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะเด็กๆเราจะต้องใช้หนังสือเรียนก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วให้เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ อ่ะเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ ซึ่งในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะนักเรียนก็จะเป็นในหัวข้อของ การป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งจะมีวิธีการป้องกันทั้งหมดอยู่สิบข้อนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปถึงข้อหนึ่งถึงข้อห้าใช่ไหมคะดังนั้นจะเหลือข้อหกถึงข้อสิบนะคะเด็กๆอ่ะเรามาทวนความรู้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าวิธีการป้องกันตัวเองเนี่ย อ่ะโดยไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยนะคะตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ยมีวิธีการใดบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทวนความรู้กันนะคะตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะคะ สำหรับวิธีการป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยข้อหนึ่งเลยก็คือการรักษาความสะอาดร่างกายนะคะแล้วก็อวัยวะต่างๆให้สะอาดอยู่เสมอนั่นเอง ต่อมาข้อที่สองนะคะเราควรสวมใส่เสื้อผ้าถุงเท้านะคะหรือว่ารองเท้าที่เป็นของใช้ที่สะอาดนะคะเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ ต่อมาค่ะทวนความรู้ข้อสามนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ควรใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะเช่นเสื้อผ้าผ้าเช็ดหน้าหรือว่าหวีนะคะเด็กๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาดเพราะว่า การที่เราไปใช้ของร่วมกับคนอื่นเนี่ยจะทำให้เรานะคะติดโรคติดต่อได้ ต่อมาค่ะข้อที่สี่นะคะ ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากนะคะปิดจมูกเวลาที่ไอหรือว่าจามหรือว่าเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะนักเรียนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะแพร่กระจายนั่นเอง ส่วนข้อห้านะคะที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะนั่นก็คือการที่ไม่ไปคลุกคลีนะคะกับผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อนะคะเด็กๆเช่นโรคไข้หวัดหรือว่าโรคตาแดงเป็นต้น ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะวิธีการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยตั้งแต่ข้อหกนะคะจนถึงข้อสิบดังนั้นเราจะเหลืออีกห้าข้อนะคะที่เราจะต้องเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะอ่านักเรียนคะดูในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหกได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆข้อที่หกเนี่ยนั่นก็คือการดูแลรักษาความสะอาดห้องนอนนะคะหรือว่าห้องครัว และห้องน้ำอยู่เสมอ ทำไมเราถึงต้องรักษาความสะอาดห้องนอนแล้วก็ห้องครัวคะเด็กๆ เพราะว่าห้องต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นห้องที่เราจะต้อง ใช้นะคะในชีวิตประจำวันทุกวันเลยใช่ไหมลูกไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะเพราะว่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ยพวกเราก็จะต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะดังนั้นถ้าห้องนอนเราไม่สะอาด ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยได้นะคะ รวมไปถึงห้องครัวนะคะแล้วก็ห้องน้ำเช่นเดียวกันห้องครัวเป็นห้องที่ใช้ประกอบอาหารใช่ไหมคะดังนั้นถ้าห้องอาหารเราไม่สะอาดนะคะเด็กๆเวลาที่เราประกอบอาหารเนี่ย อาหารของเรานะคะก็จะไม่สะอาดหรือว่าอาจจะมีเชื้อโรคเนี่ยมา อาจเจือปนด้วยนะคะรวมไปถึงห้องน้ำด้วยนะคะเด็กๆห้องน้ำเนี่ย ก็เป็นห้องที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่พวกเราจะต้องใช้เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะคะการขับถ่ายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราล้วนเป็นกิจวัตรประจำวันของเราดังนั้นเราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะเพื่ออะไรลูก เพื่อที่จะให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดวิธีการป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั่นก็คือป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัดนะคะเด็กๆซึ่ง การถูกยุงกัดเนี่ยทุกบ้านจะต้องมีใช่ไหมคะเนื่องจากว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะอาปลูกใกล้แหล่งน้ำนะคะเด็กๆซึ่งยุงเนี่ยเขาก็จะต้องวางไข่นะคะตามแหล่งน้ำต่างๆใช่ไหมคะดังนั้นใครที่มีบ้านใกล้น้ำหรือว่ามีแหล่งน้ำนะคะที่เป็น แหล่งที่มีน้ำขังเยอะๆนะคะนักเรียนมันก็จะมียุงลายค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นการที่เราถูกยุงกัดนะคะนักเรียนไม่ใช่ข้อดีเลยเพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคไข้เลือดออกได้นะคะ การที่เราป้องกันตัวเองไม่ให้ยุงกัดนักเรียนจะต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงอยู่เสมอเช่นอะไรเอ่ย เช่นเราจะต้องนอนกลางมุ้งนะคะหรือว่าเวลาที่เราไปเจออาบ่อที่มีน้ำขังนะคะเด็กๆเราจะต้องใช้ดินกลบหลุมบ่อแล้วก็ใส่เกลือนะคะรวมไปถึงทรายอะเบตในภาชนะที่มีน้ำขังด้วยนะคะเพื่อป้องกันยุงลายวางไข่ อ่ะเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าทรายอะเบตคืออะไรคะ ทราบไหมคะอ่ะบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณจะเสริมความรู้ให้นะคะสำหรับทรายอะเบตนะคะเด็กๆจะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งนะคะ อ่ะซึ่งทำมาจากสารเคมีฟอสนะคะเด็กๆซึ่งทรายอะเบตเนี่ยเขาจะนิยมนะคะนำไปเทใส่นะคะภาชนะเช่น อ่ะถ้วยที่เป็นขาตั้งตู้กับข้าวนะคะเพราะว่าเวลาที่มีทรายอะเบตเนี่ยยุงเขาจะไม่สามารถมาวางไข่ได้นั่นเองนะคะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการ ป้องกันนะคะไม่ให้เกิดมีลูกน้ำยุงลายเนาะ และเวลาที่นักเรียนไปเจอแหล่งน้ำขังนะคะไม่ว่าจะเป็นตามกระป๋องกะละมังนะคะหรือว่าแหล่งน้ำต่างๆนักเรียนก็ควรที่จะทำลายนะคะไม่ให้เขามีน้ำขังเพื่อป้องกันยุงลายในการวางไข่นั่นเองนะคะ อ่ะยุงลายเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากนะคะเด็กๆถ้าเราเกิดเป็นไข้เลือดออกแล้วเนี่ย อ่ะเราสามารถสูญเสียชีวิตเราได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่แปดนะคะเด็กๆอ่ะวิธีการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคต่างๆนะคะหรือว่าไม่ให้เกิดอ่ะอาการเจ็บป่วยต่างๆนั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไหมคะ อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆการที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ครบห้าหมู่แล้วเราจะต้องรู้จักการออกกำลังกายด้วยนะคะการออกกำลังกาย อ่าเราสามารถออกนะคะสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะเด็กๆไม่จำเป็นว่าจะต้องออกทุกวันเนาะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะเราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วนะคะเราก็ยังจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะซึ่งการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยสามารถช่วยให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตที่แจ่มใสนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่เก้านะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ สำหรับในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดข้อเก้านะคะเด็กๆอ่าวิธีการป้องกันตนเองนะคะไม่ให้เกิดโรคต่างๆนั่นก็คือเมื่อเด็กๆนะคะเกิดการบาดเจ็บนะคะนักเรียนก็จะต้องแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะรวมไปถึงคุณครูเนี่ยทราบด้วยนะคะ ทำไมถึงต้องแจ้งผู้ปกครองแล้วก็คุณครูให้ทราบคะ เพราะว่าเพื่อที่จะช่วยเหลือนักเรียนนะคะแล้วก็พานักเรียนเนี่ยไปพบแพทย์หรือว่าพบคุณหมอนั่นเอง เช่นเกิดอะไรขึ้นเช่นถ้านักเรียนเกิดอาการบาดเจ็บนะคะเป็นแผลถลอกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนนักเรียนก็จะต้องมาแจ้งคุณครูนะคะเพื่อให้คุณครูทราบ ถ้านักเรียนมีอะไรร้ายแรงนะคะคุณครูเขาก็จะได้พานักเรียนเนี่ยไปหาคุณหมอได้นะคะหรือว่าถ้าเหตุเกิดอยู่ที่บ้านนักเรียนก็จะต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะให้ทราบ อ่ะว่านักเรียนเนี่ยไปทำอะไรมานะคะ ไปเกิดอุบัติเหตุแบบไหน ดังนั้นการที่พ่อกับแม่จะทราบได้นักเรียนจะต้องเล่ารายละเอียดนะคะ ให้ฟังอย่างครบถ้วนนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้าย อ่าวิธีการป้องกันตนเองนะคะ ไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยหรือว่าโรคต่างๆ นั่นก็คือการทำให้จิตใจนะคะ ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนั่นเอง การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอควรทำอย่างไรคะ อ่ะ นอกเหนือจากการรับประทานให้ครบ อ่ะ อาหารทั้งห้าหมู่แล้วนะคะ เด็กๆ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ รวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นักเรียนก็จะต้อง อ่ะ มีกิจกรรมนะคะ ที่ทำร่วมกันกับเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะคะ เด็กๆ อ่ะ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ หรือว่าในห้องเรียนเนี่ย ก็ช่วยทำให้นักเรียนนะคะ มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสได้นะคะ ดังนั้นวิธีการป้องกันนะคะ ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยหรือว่าเกิดโรคต่างๆนะคะ นักเรียนเราก็ควรที่จะปฏิบัติรวมกันทั้งสิบข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามคุณครูสิบข้อนี้ได้ แน่นอนว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะต้องไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เข้ามาเบียดเบียนอย่างแน่นอน อ่ะ ทวนความรู้นะคะ เมื่อเราได้เรียนกันไปครบทั้งสิบข้อแล้วนะคะ สำหรับการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ อ่ะ ทวนความรู้ค่ะ ข้อที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย ก็คือการรักษาความสะอาดของร่างกายและอวัยวะต่างๆให้สะอาดใช่ไหมคะ ข้อที่สองคืออะไรคะ การสวมใส่เสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ เพราะว่าจะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ไม่ใช้ของส่วนตัวนะคะ เช่นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัวร่วมกับคนอื่นนะคะ อ่ะ เพราะว่าจะช่วยให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อได้ อ่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คืออะไรเอ่ย ข้อที่สี่ เวลาที่นักเรียนไอหรือจาม นักเรียนจะต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ หรือว่าเวลาที่นักเรียนจะออกไปข้างนอกเนี่ย ก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อโรคหรือว่าการที่จะนำเชื้อโรคเนี่ยไปแพร่กระจายสู่คนอื่นนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้าคืออะไรเอ่ย ข้อที่ห้าก็คือการไม่ควรไปคลุกคลีนะคะ กับผู้ที่เจ็บป่วยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคติดต่อ เช่นโรคอะไร ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือโรคไข้หวัดนะคะ เด็กๆ เวลาที่เขาไม่สบายนะคะ เราไม่ต้องไปใกล้เขาหรือว่าไม่ต้อง อ่ะไปทานอาหารร่วมกันกับเขานะคะ ไม่ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะทำให้ติดโรคนี้ได้ ต่อมาค่ะ ข้อที่หกคืออะไรคะ ข้อที่หกก็คือการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ อ่ะ ห้องต่างๆภายในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัวนะคะ จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโรคได้ ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะที่เราเพิ่งเรียนกันไปนะคะ นั่นก็คือการป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัดนะคะ แล้วก็ร่วมกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะลูกนะ อ่ะวิธีการป้องกันเช่นอะไร เช่นนักเรียนก็ควรที่จะนอนกลางมุ้งนะคะ แล้วก็ใส่ทรายอะเบทนะคะ ในภาชนะที่มีน้ำขัง เพื่อป้องกันยุงลายในการวางไข่นั่นเอง ต่อมาค่ะข้อที่แปดค่ะ อ่ะก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนั่นเอง ต่อมาข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าก็คือเมื่อบาดเจ็บนะคะ นักเรียนจะต้องแจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูทราบ เพื่อที่จะจะช่วยเหลือนักเรียนนะคะ แล้วก็พานักเรียนเนี่ยไปพบคุณหมอนั่นเอง ต่อมาข้อที่สิบค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ ในหัวข้อนี้ นั่นก็คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือการทำกิจกรรมนะคะ ร่วมกับเพื่อนๆ หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมภายในสังคมนะคะ นักเรียน ถ้าเด็กๆปฏิบัติได้นะคะ ตามสิบข้อนี้แน่นอนว่าเด็กๆก็จะเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปราศจากการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ นั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะถึงหัวข้อนี้ก่อนนะคะเด็กๆ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาขึ้นหัวข้อเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะคะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อ่ะสาเหตุของโรคต่างๆนะคะ นักเรียนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุดนะคะ เมื่อเราทราบสาเหตุแล้วนะคะ เราก็จะมาดูอาการของโรคกันนะคะ ว่าโรคต่างๆเนี่ยมันมีอาการเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็วิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเป็นโรคนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมา ต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆเอาเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย สำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำกันถึงในหน้าที่ห้าสิบห้าใช่ไหมคะสำหรับในหน้าที่ห้าสิบห้านะคะอ่ะข้อสองใหญ่ด้านล่างคุณครูให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านเนาะเพราะว่าเป็นการสำรวจนะคะ อาการการเจ็บป่วยที่นักเรียนเนี่ยเคยเป็นนะคะ หรือว่าไม่เคยเป็น ถ้าเราเคยเป็นเราจะต้องใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม หรือว่าอาการไหนนะคะ ที่นักเรียนไม่เคยเป็นนักเรียนก็ อ่ะติ๊กถูกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยในช่องที่ไม่เคยนั่นเอง อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ห้าสิบหกกันนะคะอ่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ห้าสิบหกได้เลยค่ะ อ่านักเรียนเปิดไปในหน้าที่ห้าสิบหกหรือยังคะ ถ้าใครเปิดแล้วนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าเดียวกับคุณครูในตอนนี้เลยเนาะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบหกนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดข้อสามใหญ่ อ่านักเรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้เขามีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีข้อความมาให้เราอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันนะคะ ว่าแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบหก เขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่ภาพแล้วก็ลักษณะของอาการเจ็บป่วยให้ถูกต้องนะคะ โดยฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีรูปภาพของลักษณะอาการเจ็บป่วยต่างๆมาให้เรานะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นอ่ะช่องของข้อความนะคะ ซึ่งข้อความนี้ก็จะเป็นลักษณะอาการเจ็บป่วยที่เป็นตัวหนังสือนั่นเองอ่ะเรามาดูนะคะ ในฝั่งขวามือกันก่อนเนาะเขาให้ข้อความอะไรมาบ้างเอ่ย ปวดศีรษะ ผื่นคัน ฟกช้ำ ไข้หวัด แล้วก็ปวดท้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะสังเกตรูปภาพนะคะ ในฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะโยงไปหาข้อความด้านขวามือกันอ่ะรูปภาพเด็กผู้หญิงด้านบน เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะกำลังใช้มือนะคะในการเกาใช่ไหมลูกบริเวณผิวหนังนะคะ แสดงว่าเด็กอันนี้มีลักษณะเด็กคนนี้มีลักษณะอาการเป็นยังไงคะอ่าลักษณะอาการเหมือนเป็นผื่นคันใช่ไหมเอ่ยอ่ะเด็กคนนี้นะคะเหมือนเป็นผื่นคัน ดังนั้นเราก็จะต้องโยงเส้นนะคะ มาหาผื่นคันตรงนี้อ่ะโยงตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ ภาพเด็กผู้ชายนะคะ ภาพที่สอง เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังใช้มือเนี่ยจับบริเวณหัวเข่าใช่ไหมอ่ะบริเวณหัวเข่าของเขานะคะ มีแผลถลอกฟกช้ำนะคะ ดังนั้นเราจะโยงมาหาข้อความไหนเอ่ยอ่ะฟกช้ำตรงนี้นะคะ ต่อมาภาพที่สามนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช้มือกุมบริเวณศีรษะนะคะ ดังนั้นลักษณะอาการนี้ก็คืออาการปวดศีรษะนั่นเองอ่านักเรียนโยงเส้นตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะภาพที่สี่นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังใช้มือทั้งสองข้างนะคะกุมบริเวณหน้าท้อง ลักษณะอาการนี้คืออาการเจ็บป่วยอะไรเอ่ย ก็คือการปวดท้องนั่นเองนะคะ ส่วนรูปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็กอดอกเหมือนรู้สึกหนาว แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีอาการก็คือไข้ หวัดนั่นเอง อ่านักเรียนโยงเส้นตามลงไปได้เลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปได้เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดข้อสี่ใหญ่ เขาให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่ควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่ไม่ควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ดังนั้นข้อไหนที่เราควรปฏิบัติเราจะใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ส่วนข้อไหนที่เราไม่ควรปฏิบัตินะคะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยเราจะใส่เครื่องหมายกากบาทลงไป มีทั้งหมดสิบข้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันทีละข้อ อ่ะดูข้อ สี่จุดหนึ่ง ก่อนนะคะ เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยหายารับประทานด้วยตนเอง อันนี้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ควรปฏิบัติเลย เราจะต้องถามผู้ปกครองนะคะ หรือว่าต้องไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สี่จุดสอง เมื่อนักเรียนเกิดอาการเจ็บป่วยบอกพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง อันนี้ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ถูกต้องนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไป ต่อมานะคะ ข้อ สี่จุดสาม เมื่อนักเรียนมีอาการเจ็บป่วย นักเรียนควรบอกให้ครู อ่ะ บอกคุณครูให้ทราบ ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถ้าในกรณีที่นักเรียนเนี่ย เกิดอาการเจ็บป่วยที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถแจ้งคุณครูได้เลย ต่อมาข้อ สี่จุดสี่ ค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยปล่อยให้หายเอง อันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้อง ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไป ต่อมาค่ะ ข้อ สี่จุดห้า นะคะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยบอกเพื่อนให้พาไปพบครู ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อ สี่จุดหก เมื่อมีอาการเจ็บป่วยบอกผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน ข้อนี้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ จะบอกเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะ ต่อมาข้อ สี่จุดเจ็ด ค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยไปห้องพยาบาลในโรงเรียน ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เวลาที่นักเรียนปวดท้องไม่สบาย นักเรียนก็จะต้องแจ้งคุณครูนะคะ แล้วก็คุณครูเขาก็จะพาไป อาทานยาที่ห้องพยาบาลนะคะ หรือว่าไปพักผ่อนที่ห้องพยาบาล ต่อมาข้อ สี่จุดแปด ค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยหยุดเรียนโดยไม่บอกใคร อันนี้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ไม่ถูกต้องนะคะ เวลาที่นักเรียนเจ็บป่วยหรือว่าไม่สบาย นักเรียนก็จะต้องแจ้งนะคะ ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูให้ทราบ จะไม่บอกใครได้ไหม ไม่ได้นะคะ เผื่อมีอาการร้ายแรงเนาะ ข้อ สี่จุดเก้า ค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วย ปรึกษาเพื่อนที่เคยเจ็บป่วยด้วยอาการเดียวกัน ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่สามารถบอกเราได้นะคะ นักเรียน ว่าเราจะต้องทานยาอะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนเป็นอะไรก็ช่างนะคะ นักเรียนจะต้องแจ้งคุณครูนะคะ ถ้าอยู่ในที่โรงเรียน ต่อมาข้อ สี่จุดสิบ ค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยบอกครูให้พาไปพบแพทย์ ข้อนี้ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ถูกต้องนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ดังนั้นแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนจะมีทั้งหมด สอง หน้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ ห้าสิบหก แล้วก็หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ส่วนแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะคะ เราจะต้องเรียนในหัวข้อต่อไปก่อนนะคะ เราจึงจะทำได้ นั่นก็คือสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆนะคะ รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเป็นโรคต่างๆ นั่นเองนะคะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ในวันนี้ด้วยนะลูกนะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาในรายวิชาสุขศึกษาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And